สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับช่องกะทิ วันนี้กะทิจะมารีวิว skin ศพค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกะทิที่ชื่อว่าช่องกะทิใจมูนตอนนั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมากๆนะคะ ก็กะทิจะมาเปิดช่องใหม่ละเนาะ โอเค เรากดไปยาวๆเลยจ้ะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะตอนนี้กะทิกินโยเกิร์ตอยู่นะคะ กด โอเคค่ะ โหลดแล้ว map โบสถ์เนี่ยเป็นหมวด map ที่แบบกะทิเจอมาสามตาติดเว้ย เดี๋ยวขอปั่นก่อนละกัน เอ๊ะทำไมใจเต้นแปลกๆ หมออีกาเหรอ เฮ้ย หมออีกา กะทิมีอะไรจะบอกเว้ย ตอนแรกกะทิคิดว่าแมรี่ เออ กะทิมีอะไรจะบอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกะทินะคะ เป็นคนที่ดื้อมาก มีความดื้อเป็นแบบทับใส่เลย โอเคค่ะ นี่คือคลิปภาคนะ ก็จะเออเออเดือๆนิดนึง คือตอนที่กะทิอัดคลิปเว้ยทุกคน กะทิลืมเปิดไมค์ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงกะทิก็เลยเอามาพากแทนนะคะ เฉียด เออมีห้องวีด้วยเหรอ โอเค อ้าวสรุปไปเอาลันจวน ลาเกิดลันจวน เอ้าทำไมเพื่อนไม่กดน้ำหอมอ่ะอะดู อันนี้ต้องกดย่องนะคะ กลัวว่าเขาจะอันนี้ มันก็กลับไปซ้ำศพเลยครับ คืออันนี้กะทิจะปั่นแบบหน้าด้านๆเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องของเพื่อนดังแล้วมันก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะเฮ้ย เพื่อนจุกนานเอาเรื่อง งั้นกะทิต้องเข้าไปบล็อกนะคะ น้ำหอมเพื่อนเหลือประมาณพอสมควรแล้วอะเอาเปิ้ลฮิวไวมานะ เดี๋ยวตอนจบเกมกะทิจะถ่ายให้ดูสำหรับใครที่อยากรู้นะคะ อือหือหนีก่อน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้าไปช่วยเพื่อนนะคะ เอาปิง เออจะปิงนานไหมคะ โอเคหายปิงละ กะทิจะชอบเล่นวันเสาร์อาทิตย์มากกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แต่ก็เล่นทุกวันอะ หาจังหวะเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ จะบอกด้วยความฟลุกนิดนึง คือตอนนั้นน่ะกะทิเป็นตอนที่ไปเจอหมออีกาพอดีเว้ย ตอนแรกกะทิจะลงไปช่วยเพื่อนเลยนะ แต่ว่าแบบ กะทิแบบเข้าไปช่วยไม่ได้จริงๆเว้ย คือมันแบบ จริงๆถ้าถามว่าเข้าไปช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้แหละ เนี่ยเห็นไหมกะทิเดินหลบหนีออกมาก่อนอะ เพราะจริงๆแล้วกะทิสามารถช่วยเพื่อนได้เลยนะ แต่กะทิไม่ทำกะทิก็งงว่าทำไมกะทิไม่ทำนะคะ ด้วยความเดือของตัวเองก็ต้องขอโทษเพื่อนที่มีชื่อว่า ไอ เอ็น ที เอ็ม อี ดับเบิลยู เค ด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆด้วยความเดือของฉันมันทำให้แบบเพื่อนตายอ่ะ เออ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ดูไปเรื่อยๆก็คงจะรู้เองเนาะ ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือกะทิจะพยายามเข้าไปช่วยแล้วนะคะ แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆ ก็เลยหลีกออกมาก่อน เพราะถ้าไปเนี่ยก็ไปไม่ทัน มันประชดอะ มันประชดใส่ฉันน่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปซ้ำเครื่องนี้ กดตั้งใจถอดรหัสให้เพื่อน โอ้โห ช่วงเข้าช่วงดีโค้ดไวแล้วทุกคน อื้อหือ ตาย กะทิว่าตายเพราะเพื่อนอีกคนเนี่ยใส่เป็น skin แบบปกติไง กะทิคิดว่าเพื่อนอีกคนนึงอาจจะแบบฝึกเล่น เล่นอาจจะไม่ค่อยเป็น แต่อาจจะดูจากคนอื่นแล้วนะคะ วิธีเล่นเล่นไง เห็นไหม เขาเดินเข้าไปช่วยแล้ว น่าจะเล่นเป็นระดับหนึ่งนะคะ แต่เพิ่งมาเล่นตอนหมออีกามันออกพอดีก็เลย ประมาณนี้ทุกคน โห เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ปั่นไปยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเพื่อนแบบจะช่วยได้ไหม โห เจ็บหนึ่งแผลขนาดนี้คิดว่าช่วยไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน โอเคค่ะปั่นกันก่อน มันจะมีตาหนึ่งเว้ยทุกคน คือกะทิอะเล่นสาวน้อยแล้วก็รอดสองนะคะ เห็นไหมทุกคน ล้มสองแบบนี้กะทิคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ว เพราะแบบเหลือตั้งสองเครื่องไม่น่าจะรอดนะคะ ถึงเราไปช่วยก็ไม่น่าจะรอดแล้ว เขาน่าจะอยากเก็บสี่นะคะ แต่กะทิบอกไว้เลยว่าเก็บกะทิไม่ได้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวคือถ้าเพื่อนตายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ บอกไว้เลยนะว่า ที่พูดตรงๆว่าถ้าเหลือเพื่อนคนสุดท้ายอ่ะ แล้วเพื่อนตายอ่ะ อีกาขึ้นไวมากนะทุกคน ทำไมมันกระตุกแหลกๆ กระตุกกระตุก โอเคฮะละ คือมันเป็นกระตุกใน iPad ของกะทินะคะ ในแอปตัดต่อเนี่ยมันจะกระตุกแต่ว่าในที่ทุกคนไปอ่านดูนะคะ มันจะไม่ค่อยกระตุก อันนี้แต่เครื่องนะคะ แต่เครื่องเพราะกลัวอีกาขึ้น แต่ถ้าอยู่ใกล้ฮันกะทิก็จะไม่ค่อยแตะ คือที่ฮันมาป้วนเปี้ยนแถวๆนี้ก็เพราะว่ามัน หูขึ้นนะคะ มาอุ้มเพื่อนนั่งแล้วทุกคน อันนี้คือวินาทีชีวิตมาก คือกะทิเพิ่งเห็นหลุมเมื่อกี้ เอามาใกล้หลุมด้วย อันนี้คือเราไม่ต้องแตะเครื่องเราก็ได้ เพราะเขาจะมาโซนแถวๆนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน คือเขาปล่อยหนูไปว่าเขาแบบ อยากเก็บสี่แต่เก็บกะทิไม่ได้เลย <laughs> easy บอกเลยว่า easy ในการเอาชีวิตรอดนะคะ ขอโทษเพื่อนไว้ก่อน เพราะว่ามันเข้าไปช่วยไม่ได้จริงๆ ถ้าเราเข้าไปช่วยสุดท้ายเพื่อนก็ตายอยู่ดี ก็คือช่วยฟรีอะ เข้าใจไหม แต่ถ้าเข้าไปช่วยกะทิก็จะได้หนึ่ง enrichment เลยนะ แต่กะทิก็ไม่เข้าไปช่วยกะทิก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เข้าไปช่วยนะคะ รอเพื่อนตายค่ะ ขอโทษเพื่อน เราขอโทษ สู่ขีดละหนึ่ง ต้อง โอเคค่ะ เพื่อนตาย โอเคค่ะทุกคน เมื่อเราให้เพื่อนตายแล้ว โอเคหลุมเปิดแล้ว หมออีกาน่าจะเห็นกะทิแล้วเห็นไหม โอเคหมอเห็นกะทิละ เอ้ย เราเจ็บ เออ เมื่อกี้มันเดินทะลุได้ไง เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะคะ กะทิรอดแล้วค่ะทุกคน เอื้อ เรียบร้อย หลบหนีได้นะคะ แต่ว่าแพ้ละ อุ๊ย แต้มหมื่น สวย ฮะ โอ้โห ทุกคน เก้าเก้า ก็บ๊ายบายค่ะ ขอโทษว่าเพื่อนเราไปช่วยไม่ได้จริงๆอะ